Black Magic Thailand ก็จะพามาที่หมู่บ้านอะไรนะครับอันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านดงปริง
หมู่บ้านดงปิงที่พระตะบองใช่ไหม
ครับ
อาจารย์มหาอาจารย์ที่ทำเสน่ห์ ชื่ออาจารย์
เสียเหี่ยว
อะไรนะวัน
เสียเหี่ยว
เชอร์ชแนลอ๋ออาจารย์นี่จะเก่งด้านสาริกา ด้านเมตตาค้าขายใช่ไหมอ่าแล้วคนมาเยอะๆใช่ไหมอ่ะขอเชิญครับบอกเชิญ
ครับ เชิญครับ
เชิญครับโอเค ตอนนี้เราก็จะพามาด้านนี้นะครับ อันนี้ อ่าคือบ้านอาจารย์ อันนี้คือกุฏิอาสมใช่ไหมไอ้ยกุฏิของอาจารย์
ครับ
อ่าที่ทำการอ่าลองพามา คนจะพามาเยอะ อันนี้ก็อาจารย์พาโย สวัสดีครับอาจารย์ อ๋อ อันนี้เราก็จะพามาบ้านอาจารย์นะครับ คนนี้จะเก่งมากเลย อาจารย์ชื้น อ๋ออาจารย์ชื้นนะครับ
ครับ
ครับผม อาจารย์ชื้นเดี๋ยวเราก็จะดูการทำพิธีนะครับ ตอนนี้ เวลาก็สิบโมงกว่า เดี๋ยวเราก็มาดูว่ากุฏิของอาจารย์เนี่ย ที่บ้านอาจารย์เนี่ยมีทำเสน่ห์มีอะไรบ้าง นี่เราได้มาพบกับอาจารย์ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เก่งที่สุดในพระตะบอง เก่งๆใช่ไหม
ครับ
เก่งมากๆโอเคอาจารย์ขอบคุณครับ
เก่ง
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวถ่ายอยู่ในบ้านอาจารย์นี่แหละ
เป็นหลายอย่างครับ
นะเป็นหลายอย่าง
เขาเป็น ครับ
สักยันต์ก็ได้สาริกาก็ได้อะไรใช่ไหมอาจารย์ คุยเลยทำไหม
ทำได้หมดครับ
อ๋อทำได้หมดโอเค โอเค